สะสมโชคดีห้าถึงยี่สิบสองรับจากประมาณเงินสด
สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุด แต่ว่าซินแสหมิงก็ไม่หยุดนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ จะไปสองที่คือที่โฮมโปรแล้วก็ไทยวัสดุ ก็คือเรื่องของเรื่องคือว่าผมไปดู ฮวงจุ้ยบ้านให้กับลูกค้าไว้น่าจะช่วงประมาณ กลางกลางเดือนตุลาคม สองหลัง นะครับ แล้วก็ลูกค้า อยากจะต่อเติมบ้าน จริงๆผมแนะให้เขาต่อเติมแหละ เพราะว่า ฮวงจุ้ยมันจะเปลี่ยนยุคและเข้าในยุคที่เก้านะครับ เมื่อเข้าในยุคที่เก้าเนี่ยจากยุคแปดยุคเก้าเนี่ยบางทีตำแหน่งที่ดีต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ซึ่งลูกค้าก็มีพื้นที่ที่เหลืออยู่ ก็แนะให้เขาต่อเติมเป็นห้อง เพื่อรับรับพลังฮวงจุ้ยที่ดีของยุคที่เก้าวันนี้ผมก็มาเลือกดูกระเบื้อง ดูสีดูประตู นะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยเพื่อเอ่อเอาไปใช้กับบ้านของลูกค้า บริษัทที่ทีมงานที่เข้าไปตกแต่งให้ลูกค้าตามหลักฮวงจุ้ยก็เป็นทีมงานของผมเองนะครับ Master หมิง Group Master หมิง Group นะครับ เพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยอยากจะให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยเป๊ะๆเลย นะครับ ก็เลยเลือกทีมของเราเอง ทีมของผมเองเข้าไปช่วยต่อเติม ให้ซึ่งทั้งสองหลังเนี่ยแปลกมากเลยครับ บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ แถวราชพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์ทั้งสองหลังเลยเนี่ยแหละตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะทำเป็น แต่งออกมาให้มันดูแบบ loft ๆหน่อย แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงประตูทำพื้นทำห้องขึ้นมา วันนี้ก็เลยมาที่โฮมโปรแล้วก็ที่ไทยวัสดุแต่เช้าเลย ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ